สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ พักเหนื่อยนะครับ พักเหนื่อยก็ มาถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ ตัดหญ้า ตั้งแต่เช้านะครับ ก็ ทั้งหอบทั้งเหนื่อยเลยครับ พักก่อนตอนนี้นี่นะครับก็ ตัด ไปได้ เยอะพอประมาณแล้วนะครับ ตัดไปเยอะแล้วตอนนี้ผมก็ มาอยู่ นะครับพัทลุงนะครับพัทลุงก็มาที่ บ้านเกิดนะครับก็ ซึ่งก็แปลงนี้นะครับผมก็ เรียกว่า ผสมผสานนะครับก็ปลูกพืชหลายชนิดนะครับ แต่ว่า พืชทุกอย่างนะครับก็ คือปลูกไว้แล้วก็ ให้ เทวดาเลี้ยงดูนะครับให้เทวดาเลี้ยงดู นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับก็มี กล้วยมีมะนาว นะครับมะละกอ อะไรอีกลองกองมังคุดนะครับอันนี้ก็ มีกันหลากหลายนะครับก็ปลูกไว้กินนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณแถวนี้นะครับ เนี่ยครับนี่ก็ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ เพิ่งปลูกไปนะครับปลูกไปนี่ก็คือ กระท้อนนะครับปุยฝ้ายก็ปลูกกระท้อนไว้กินนะครับ1ต้น นะครับ แล้วก็สลับกัน นะครับ สลับกันกับอ้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะครับก็เพิ่งลงเสร็จไปเมื่อ สักพักหนึ่งนะครับ ลงเสร็จไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ เป็นส้มโอนะครับเป็นส้มโอพันธุ์ของเวียดนามนะครับอันนี้พันธุ์ของเวียดนาม นะครับผมก็ แต่อันนี้ก็ปลูกสลับกันนะครับระหว่าง ผลไม้แล้วก็อ้อย นะครับ ปลูกสลับกันอันนี้ก็เป็นส้มโอ นะครับ ก็ซื้อมานะครับ พันธุ์ส้มโอเวียดนามนะครับ2ต้นนะครับก็ ปลูกลงหลุมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ส่วนแถวกลางนี้นะครับแถวกลางเนี่ยผมก็ ปลูกเป็น นะครับ แถวกลางนี้ก็ปลูกเป็นอ้อยนะครับเป็นอ้อย เนี่ยนะครับ ก็ปลูกเป็นอ้อยเป็นแถวยาวไปนะครับ อ้อย นี่ก็เป็นอ้อยสีสำโรงนะครับสีสำโรงหนึ่ง ซึ่งก็เพาะไว้ นานนมนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้กลับมาที่นี่ก็2 เดือนเต็มๆนะครับ หญ้านี่ขึ้นจะท่วมหัวเลยนะครับ พอตัดหญ้าเสร็จเนี่ยนะครับก็ลง นะครับลงหลุมเลยนะครับ เพาะไว้2 เดือนนะครับ เพาะไว้2 เดือนแล้วนะครับก็โต ทีนี้เรามาปลูกแบบนี้ก็ นะครับ อ้อยก็อาจจะล้างหน่อยนะครับอาจจะล้างหน่อยเพราะว่ามันโตเกินแล้วนะครับคือ2 เดือนแล้วแต่ว่า เราก็ หวัง หน่อของเขานะครับ คือหน่อไอ้ต้นแม่เนี่ยแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้พอขึ้นมาในต้นเล็กแน่นะครับเล็กแน่นอนเลยรับประกันได้นะครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องรอให้เขาแตกหน่อขึ้นมานะครับ แล้วถึงจะเอา ต้นลูกของเขาก็เป็น ตัวยืนนะครับ นี่นะครับ เป็นแถวยาวแบบนั้นนะครับแต่ก็ยังปลูกไม่เสร็จเนี่ยนะครับก็ยังได้ไม่กี่หลุม ยังได้ไม่กี่หลุม ที่นี่ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับก็คือบางทีก็เดือนสักครั้งหรือว่า2 ครั้งก็ปลูกตั้งไว้ให้เทวดาท่านดูแลนะครับ ถ้าฝนตกก็ถือว่าโชคดีไป นะครับ แต่ว่าก็คือหญ้าเยอะเนี่ยนะครับคือตัดกันหมดนะครับวันนี้ก็ตัดเสร็จก็ประมาณครึ่งไร่ นะครับตัดก็ประมาณครึ่งไร่ นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ นี่ก็เป็นฝรั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นฝรั่ง เนื้อสีแดงนะครับอันนี้ก็ทดลองปลูกดูนะครับ ก็ผมก็ยังไม่เคยปลูกนะครับก็เนี่ยเพิ่งปลูก มีอยู่ต้นเดียวนะครับก็ลองปลูกดูว่า ผลของเขาจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าอร่อยก็ ทดลองดูนะครับทดลองดู ก็ปลูกสลับกันนะครับก็คือเนี่ยครับมีกล้วย นะครับอันนี้ก็กล้วยหอมทอง นะครับ อันนี้ก็อ้อยนะครับ อ้อยนี่ก็ อันนี้เป็นอ้อยสำลีนะครับผมก็ปลูกไว้เนี่ย2 เดือนพอดีนะครับ นี่2 เดือนพอดีก็ ยังไม่ แตกกอเท่าไหร่นะครับ ยังเพิ่งแตก หน่อมาหน่อเดียวนะครับเพราะปลูกต้นแม่ต้นเดียวนะครับ ต้นแม่ต้นเดียวแล้วก็เพิ่งแตกหน่อมานะครับ อย่างว่านะครับเพราะว่าเราให้เทวดาเลี้ยงดูนะครับก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยผมก็ปลูกลงพื้น ด้วยขี้วัวแค่ ครั้งแรกตอนที่ว่าลองก้นหลุมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาใส่ อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่2ต้นนะครับยังไม่ได้แตกกอ นะครับ นี่ก็เป็นกิมจูครับฝรั่งกิมจู นะครับอันนี้เร็วมากนี่ปลูกได้2 เดือนนะครับก็ เริ่ม เห็นผลแล้วนะครับ นี่เห็นผลแล้ว เนี่ยผมก็ห่อไว้แล้วครับห่อไว้แล้วเนี่ยออกมา1ลูก แล้วก็ยังมีออกดอกนะครับ นี่ออกดอกก็เริ่มออกดอกมานะครับนี่ก็ลงก้นด้วย ขี้วัวนะครับก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร นะครับเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ นะครับส่วนนี้ก็เป็น นี่กล้วยไข่ครับกล้วยไข่ กล้วยไก่ นี้นะครับเป็นอ้อยสำลีสิงคโปร์สำลีก่อนนี้นะครับผมก็ปลูกไว้ ก็ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนแล้ว ก็ปลูกสลับกันนะครับกล้วยบ้างอ้อยบ้าง นะครับแล้วก็ ผลไม้อื่นๆนะครับผลไม้อื่นๆนี่ก็ฝรั่ง นะครับ นี่ก็อ้อยนะครับอ้อยสิงคโปร์สำลีนะครับอันนี้คือ3 เดือน 3 เดือนนะครับ ส่วนอ้อยที่ปลูกไว้4 เดือนแล้วนะครับนี่เรามาดูอันนี้นะครับ นี่คืออ้อยสำลีนะครับที่ผมปลูกไว้ นะครับ นี่คืออ้อยสำลีนะครับอายุ4 เดือน นะครับก็ สูงเยอะแล้วล่ะครับตอนนี้สูงเยอะแล้วก็ ประมาณ 2 เมตรได้นะครับก็ประมาณ2 เมตร นะครับก็แถวนี้ก็ปลูกสลับกันกับกล้วยนะครับ นี่นะครับอ้อยสำลีอายุ4 เดือน นะครับท่านก็ เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับถ้าเคยดูคลิปเก่ากับผมนะครับตอนที่ปลูกผมก็ ถ่ายให้ดูกันตอนนั้นนะครับ นี่คืออ้อยสำลีนะครับ4 เดือน นะครับก็ถือว่า แตกกอก็ใช้ได้แล้วนะครับ พอประมาณแล้วนะครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ลำนะครับ11 ลำ นะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับเพราะว่าผมปลูกไอ้ ต้นแม่2 ต้น นะครับ ต้นแม่2 ต้นก็แตกมา11 ลำก็ถือว่า โอเคเลยนะครับแล้วก็ สมบูรณ์ นะครับสมบูรณ์ สูงมากแล้วตอนนี้นะครับ สูง ต้นนี้ก็2 เมตรกว่านะครับก่อนนี้ก็ สูง2 เมตรกว่าแล้วนะครับ นี่คือ เป็นกล้วยนะครับกล้วย งวงช้างนะครับกล้วยงวงช้าง ไม่แน่ว่าภาคอื่นนี่จะเรียกว่ากล้วยอะไรนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยจะเรียกว่ากล้วยงวงช้างนะครับ กล้วยงวงช้างนี้นะครับก็คือ จะไม่เหมือนกล้วยทั่วไปนะครับก็คือเขา จะออกลูกออกมาเป็นลูกเลยนะครับคือไม่มีปลีนะครับ ไม่มีปลี ออกมาก็เป็นลูกเลยแล้วก็ลูกใหญ่นะครับเท่าแขนนะครับไม่แน่ว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือว่ารู้จักกันหรือเปล่านะครับ ผมก็ปลูกไว้ 3-4 กอนะครับ นี่กอนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยวถ้าออกลูกตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ความพิเศษของเขาเนี่ย ดูนะครับต้นแม่อยู่ต้นเดียวนะครับ แต่ตอนนี้หน่องอกมาเยอะมากนะครับรอบต้นเลยนะครับดูนะครับเหมือนเจดีย์รอบฐานเป็นเจดีย์เล็กรอบฐานเจดีย์เลยนะครับหน่อที่เตรียมจะงอกมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้โห หน่อที่เตรียม จะเกิดใหม่20หน่อนะครับ20หน่อ นะครับนี่คือ กล้วยงวงช้างนะครับ กล้วยงวงช้าง นะครับเพราะว่ารูปร่างกล้วยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับงวงช้างเลยนะครับ จะคล้ายๆกันเลย นะครับ นี่คือนะครับคือแถวนี้ทั้งหมดนะครับแถวนี้เฉพาะแถวนี้นะครับที่เป็นอ้อยอยู่เนี่ย ก็จะอายุ4เดือนนะครับ อายุ4เดือนผมก็จะปลูกสลับกันกับกล้วย นะครับ กอนี้ก็ถือว่า แต่กอใช้ได้นะครับอ้อยสิงคโปร์นะครับแต่กอใช้ได้เลย นะครับก็ได้หลายลำด้วยกันนะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็หน่อจะสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ทั้งที่ว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ซ้ำสองซ้ำสามนะครับเอาแค่ขี้วัวรองก้นตอนปลูกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ก็นะครับ หมอนทอง นะครับทุเรียนหมอนทอง นะครับต้นนี้ผมก็ ปลูกได้3เดือนแล้วนะครับ3เดือนแล้ว ก็เริ่มแตกยอด นะครับแตกยอดแตกใบขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองอายุ3เดือน นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับเพื่อนๆครับ นี่เพราะว่าที่แถวนี้อะไรที่กินได้นะครับผมก็ปลูกหมดนะครับ ตะไคร้ นะครับอ้อย นะครับ ซึ่ง ผมก็ขุดคูนะครับอันนี้ก็จ้างเขาขุดคูแล้วก็ นะครับเอา ผักตบ ใส่ไว้นะครับ ผักตบชวาใส่ไว้นะครับ เพื่อที่จะนะครับพอมันโตมาเนี่ยเราก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับผักตบนี้ เราใช้ประโยชน์โดยที่ว่าพอเขาโตมาขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เอามา นี่นะครับก็คือเป็นปุ๋ย นะครับ เราก็เอามา คลุมโคนนะครับ คลุมโคนต้นไม้ของเราที่ปลูกนะครับ พอมัน แตกมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆนะครับผักตบชวานี้เราก็ขนขึ้นนะครับนี่เหมือนแถวโน้นนะครับ เนี่ยนะครับก็เอาขึ้นกันวันนี้ นะครับ เอาขึ้นมาคลุมโคนนะครับ คลุมโคนรักษาความชื้นให้ นะครับกับพืชของเราที่ปลูก แล้วก็จะได้เป็นปุ๋ยด้วยนะครับพอมันแห้งมันเปื่อย นะครับก็เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยให้ พืชของเรานะครับไม่ว่าเป็นอ้อยเป็นกล้วยเป็น ผลไม้ต่างๆนะครับ อันนี้แถวหน้านี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับนั่นทุเรียน นะครับก็เพิ่งปลูกได้3 เดือนนะครับกำลังเริ่ม เจริญเติบโตกัน นะครับเนี่ยเราก็เอาผักตบชวานะครับคลุมรักษาความชื้นไว้ นะครับ ฝั่งโน้นก็เพิ่งตัดเสร็จกันวันนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นยังอีกประมาณ นะครับที่เพื่อนๆเห็นรกอยู่ฝั่งโน้นนะครับอีกประมาณ1 ไร่นะครับดูนะครับความรกของหญ้านะครับ นี่ยังไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องกลับหาดใหญ่ ก็อีกประมาณ2 อาทิตย์ถึงจะมาได้ตัดกันอีก นะครับรกมากนะครับยังเหลืออีกประมาณ1 ไร่ฝั่งโน้น นะครับก็ต้องใช้เวลา กันอีกนะครับ ครับผมก็วันนี้ นะครับก็ให้เพื่อนๆมา ดูบรรยากาศนะครับ เป็น ไร่อ้อย และก็เป็นพืชผสมผสานนะครับซึ่งผมก็ นะครับก็ปลูกไว้ให้ เทวดาเลี้ยงดูนะครับ ก็เพื่อจะได้ผลบ้างนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าไม่รกหรือว่าไม่แล้งจนเกินไปนะครับ ก็คงจะได้รับผลกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับ ก็ถือว่าที่ปลูกไว้เนี่ย ก็พอสวยงามนะครับอ้อยนี่ก็ผมก็ปลูกหลายพันธุ์นะครับคือมีทั้งสิงคโปร์ สุพรรณบุรี นะครับ แล้วก็เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็เพิ่งลงวันนี้นี่ก็จะเป็นสีสำโรงนะครับ ผมก็จะปลูกให้หลายๆสายพันธุ์นะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็จะปลูกแบบระยะห่างนะครับก็คือ ปลูกสลับกับ ผลไม้อื่นนะครับพืชชนิดอื่น ก็จะปลูกสลับกัน นะครับ ครับขอให้ดูบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ